หรือไม่ คุณอาจเผชิญต่อมลูกหมากโตอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของชายไทยเป็นต่อมลูกหมากโต ต่อมลูกหมากเป็นต่อมที่อยู่รอบท่อปัสสาวะส่วนต้น บริเวณปากทางออกของกระเพาะปัสสาวะ มีรูปร่างลักษณะคล้ายเมล็ดเกาลัด มีหน้าที่สร้างน้ำหล่อเลี้ยงตัวอสุจิ ทำให้ตัวอสุจิมีความแข็งแรง สาเหตุที่ทำให้ต่อมลูกหมากโต หนึ่ง อายุของเราที่เพิ่มมากขึ้น ต่อมลูกหมากจะเจริญเติบโตพร้อมกับเราตั้งแต่เป็นทารกจนถึงอายุ ยี่สิบ ปี เมื่อเราอายุ สี่สิบ ปี ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนจะมีปริมาณลดลง เพราะถูกเปลี่ยนไปเป็นไฮโดรเทสโทสเตอโรน ดี เอช ที ซึ่ง ดี เอช ที นี้เป็นฮอร์โมนตัวสำคัญที่ทำให้ต่อมลูกหมากมีขนาดใหญ่ขึ้น จนไปบีบท่อปัสสาวะ ส่งผลกระทบต่อร่างกาย สอง พฤติกรรม เบ่งปัสสาวะจะไปกระตุ้นทำให้ต่อมลูกหมากของเราอักเสบมากยิ่งขึ้น และทำให้ผนังกระเพาะปัสสาวะหนา ทำให้กักเก็บน้ำปัสสาวะได้น้อยลง การกลั้นปัสสาวะ และจะยิ่งเสี่ยงทำให้หูรูดกระเพาะปัสสาวะเสื่อม ความเครียดกระตุ้นทำให้ต่อมลูกหมากเกิดอาการอักเสบ บวม โต สาม อาหาร การดื่มน้ำน้อยทำให้เลือดหนืด ระบบไหลเวียนเลือดไม่ดี อวัยวะเพศของผู้ชายก็จะได้รับออกซิเจนและสารอาหารได้น้อย ทำให้ต่อมลูกหมากของเรายิ่งโตยิ่งอักเสบ กินของทอด ของมัน ดื่มกาแฟ ดื่มแอลกอฮอล์ ทำให้ร่างกายเรามีภาวะอักเสบได้ง่าย สำหรับคนที่เป็นต่อมลูกหมากโต สังเกตง่ายๆนะครับ จะมีอาการปัสสาวะติดขัด ปัสสาวะไม่พุ่ง ปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะกระปริบกระปรอย ปัสสาวะต้องเบ่ง กลั้นปัสสาวะไม่ได้ ปวดหน่วงท้องน้อย ปัสสาวะแสบร้อนในท่อปัสสาวะ ปัสสาวะมีเลือดออก ภาวะแทรกซ้อนถ้าไม่รีบรักษา กระเพาะปัสสาวะอักเสบ ปัสสาวะเป็นเลือด ไตเสื่อม ไตวาย นิ่วในกระเพาะปัสสาวะ นิ่วในไต มะเร็งต่อมลูกหมาก ในปัจจุบันหลักๆการรักษาโรคต่อมลูกหมากโตจะมีอยู่ด้วยกันเพียงสามวิธี วิธีที่หนึ่ง ในกรณีที่รุนแรงมาก หมอจะใช้วิธีการแก้ไขด้วยการสอดท่อสายยาง เข้าไปในท่อปัสสาวะจนถึงกระเพาะปัสสาวะ เป็นวิธีที่จะเจ็บและทรมานมาก และจะต้องพกถุงปัสสาวะติดตัวไปตลอดเวลา วิธีที่สอง รักษาด้วยการผ่าตัดมีอยู่สองแบบ แบบที่หนึ่ง ผ่าตัดด้วยแสงเลเซอร์ ทำให้ต่อมลูกหมากนั้นมีขนาดเล็กลง คนไข้จะไม่เจ็บ แต่มีค่าใช้จ่ายที่สูง แบบที่สอง ผ่าตัดขูดต่อมลูกหมากออก ด้วยการส่องกล้องกระเพาะปัสสาวะ แพทย์จะสอดตะขอเหล็กเข้าไปที่ท่อปัสสาวะ แล้วไปคว้านเนื้อต่อมลูกหมากโต ที่ไปกดทับท่อปัสสาวะอยู่นั้นเล็กน้อย คนไข้จะเจ็บปวดมาก แต่ไม่ว่าจะผ่าตัดแบบไหนนะครับ ภายใน หนึ่งถึงสอง ปี ต่อมลูกหมากก็จะกลับมาโตอีก แต่มีข้อสังเกตนะครับ พอเรามีอายุที่สูงมากขึ้น ผู้เชี่ยวชาญจะไม่แนะนำให้ผ่าตัดอีก วิธีที่สาม การรักษาด้วยยา ยาคลายกล้ามเนื้อเรียบในต่อมลูกหมาก ยาลดขนาดต่อมลูกหมาก ยาลดการบีบตัวของกระเพาะปัสสาวะ ซึ่งยาทั้งหมดจะเข้าไปช่วยชะลอไม่ให้ต่อมลูกหมากของเราโต แต่ยาที่กล่าวมานี้มีผลข้างเคียงกับร่างกายเราทั้งหมดเลยนะครับ และการกินยาไม่สามารถทำให้หายขาดได้ ถึงเวลาหนึ่งที่ยาควบคุมไม่ได้ ต่อมลูกหมากของเราสุดท้ายก็ต้องไปผ่าตัดเพื่อลดขนาดต่อมลูกหมาก และกลับมากินยาควบคู่อยู่ดี ฟังจบตรงนี้ ผู้ชายทุกคนอาจจะรู้สึกหดหู่แล้วท้อใจไปแล้วนะครับ แต่อย่าเพิ่งหมดหวังนะครับ เพราะเรายังมีวิธีการดูแลต่อมลูกหมากของเราให้แข็งแรงขึ้นได้อีกวิธีหนึ่ง นั่นก็คือ การใช้สารสกัดจากธรรมชาติมาเป็นตัวช่วยในการดูแลต่อมลูกหมากของเรา ผมขอแนะนำ P-Flow by Hashi อุดมไปด้วยสารสกัดธรรมชาตินำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมด ห้า ชนิด ที่มีผลวิจัยรองรับว่าสารสกัดที่มีใน P-Flow ทั้งหมด สามารถลดการเกิดการอักเสบของต่อมลูกหมากของเราได้อย่างเห็นผลชัดเจน สรรพคุณที่ หนึ่ง ลดอาการบวมอักเสบและลดแรงดันในต่อมลูกหมากอย่างเห็นได้ชัด สรรพคุณที่ สอง ยับยั้งการเปลี่ยนฮอร์โมนเพศชายไปเป็น ดี เอช ที ดีไฮโดรเทสโทสเตอโรน ที่เป็นสาเหตุของอาการผมร่วงในผู้ชายและต่อมลูกหมากโต สรรพคุณที่ สาม ช่วยขับปัสสาวะ ปกป้องการเกิดนิ่วที่กระเพาะปัสสาวะ สรรพคุณที่ สี่ เพิ่มระบบไหลเวียนเลือด เลือดจะไหลเวียนเข้าสู่อวัยวะเพศชายได้ดีมากขึ้น เพิ่มสมรรถภาพทางเพศของผู้ชาย ผลิตภัณฑ์ P-Flow พัฒนาและวิจัยโดยผู้เชี่ยวชาญ เภสัชกร X ปลอดภัยด้วยมาตรฐานการผลิตที่ดีที่สุด ผ่านมาตรฐาน จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี มาตรฐานอาหารปลอดภัย และ ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน และมีการรองรับจาก อย. การันตีด้วยเสียงตอบรับที่ดีจากผู้ใช้จริงนับแสนคน ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นผลจริงเลยบอกต่อ พ่อตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อน อดีตนักเตะทีมชาติไทย สามารถทานควบคู่กับยาได้เลย และอย่าลืมปรับพฤติกรรม เพื่อให้เห็นผลลัพธ์รวดเร็วขึ้นนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพจเภสัชกร X ด้วยนะครับ